สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็ พี่วุ้นขอบ้านเลขที่นะคะ เพื่อจะส่ง แกบอกว่าจะส่งปลาแดกมาให้นะคะ เพราะว่านั่งไม่กินนั่งมาไม่กินปลาร้าบองนะคะ แต่พอนั่งก็ว่าอยู่เบาๆแต่พอแกไปแล้วอ๋อส่งเสือมาให้น้อง ล่าสุดนะคะ ก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าส่งเสือมา ก็ไม่บอกเด้อ นี่นะคะ เราได้เสื้อจากพี่บุญนะคะ
พี่
พี่ตีส่งมาให้
วุ้น
เป็นตีเล็กนะคะ ตีเล็ก สายมัน ว้าว ได้เสื้อเพิ่มอีกละ วิสิแขนสั่น
น่ารัก
ขอบคุณนะคะน่ารักเอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับของขวัญนันนี้นะคะ ดี บุญสายมันกับ ตีเล็กสายมัน
พ่อทำไมอันนั้นน้อยส่งได้ไปทำไม
รู้
ดูของกินเต็มโต๊ะไปหาของกิน
ไม่ได้หาก็หาของตักไปนะ
หาของตักเลย
หาของยก
กันนี่แหละเสือตัวนี้แหละ
นี
เอาชามมาเทใส่มาเอาชามใน
่ น่ารักไหม
ล่างอาชามในเบรกข้างในอันใหญ่ๆนะผมมาที่อยู่ก็กระมังน่ะ บนลังชามน่ะเทแต่นั้นมาเลย
นี่นะคะทุกคน เท่ๆขอบคุณนะคะพี่บุญนะคะ ส่วนแม่ก็ กิน เขาเรียกว่าอะไร
กินเมียง
กินเมียง
ก็ต้มมา
ผัดต้มปลาร้า
ต้มแปลก
พอกินต้มปลาละ
ผัดต้มปลาร้าดูบ้าน ปลาลำพองตัวยังงามเลย
อันนี้
เอาอ่ะหนูกินแล้ว
จะตั้งตรงไหนอ่ะหืม ปลาลำพองน่ากินกินเลย
ล่าสุ
กินแล้ว
ปลาทูไม่กินเมียงปลาทูครับ กับปูอัด
ปูอัดเอาปูอัด มาเป็นกินเป็นเบี่ยงล่าสุด
ทำเมียง อร่อยนู่นปลาช่อนก็มีเยอะแยะไม่เอา
ทำเมี่ยงแบบงงๆ ผักปลูกหรือว่าซื้อมาเนี่ย
ปลูกเองค่ะปลอดสารพิษ
เปรียบมาจากบ้านปารีเหรออ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อยแม่ไม่มีเวลาปลูกหรอก
ก็ว่าอายุปลูกเองใครปลูกอะคงจะไปเป็น
อร่อยอร่อยอร่อยกินเมียงได้น้อย
ล่าสุดเรียกกันหน่อยกินเมี่ยงแล้ว ไปหาเขาไปหาช้อนแล้วล่าสุด ก็เฮ้ยคลิป
เนี่ยกินปูอัดกับปลาทูกินเมี่ยงปลาทูกับปูอัด
อันนี้อะไรวะเนี่ย
น้ำ
น้ำยาขนม
ยาของหนู
มีกะทิ
ไม่เอาปลาทูมาทำให้หนูกินอ่ะ
ไม่ได้มีเนื้อหมูไง
นี่แหละอร่อย
ปลาทูนะ
อร่อยไว้จะไม่ทำให้กิน อีนึกว่านี่มันจะบอก
อะไร
ความลับ
ทำไม
ความชั่วของพ่อ
คนดู
ไปเปิดน้ำว่าตื่น
เอ้ย
ไม่ไป
เช้า เขาก็ไม่กินข้าวเช้าเองก็เป็นห่วง แม่ก็ตามไปนาแม่ไปเปิดน้ำเอ๊ะหายเงียบโทรก็ไม่รับโทรศัพท์
พ่อไปไหน
ไปขโมยไปวันแฮ ถ้าแม่ไม่ไปอยู่นานนะถ้าแม่ถามมาแต่ไหนนี่มาจากเปิดน้ำเอง
ก็เป็นน้ำนอกกับล่าสุดไปเปิดน้ำเนาะก็ที่ว่าไง ตอนหวานแหก็คือว่าจะเป็นอะไร ไปปิดทางน้ำลง
แท้ไปจน
วันนี้เขาหวานแหก็เลยหวานแหก็
แท้ไปจนค่ำ โอ้โหแม่ไปไล่น้ำอยู่คนเดียว ลุงแดงก็นำมาเลยเด็กของหัวใจ
ใช่กองทรายนำมา
ดูแล้วรู้แต่เมื่อคืนนี่มาแต่เมื่อคืนนี่
ฮะก็เดิน
เราไปดูยัง ไม่ใช่น้ำท่วมแล้วนี่ ฮะ
ไหนก็ ถ่วมมันจะเริงคืนน้ำขาวแผบเช้ายังขาวแผบอยู่เลย
อันนี้กับ วันปีนี้ ปีนี้ขวันนาปังกี่ไร่
พ่อนะ
ยังไม่รู้เลยไม่รู้
ยังไม่สรุป
ฮะ
ยังไม่สรุป
ยังไม่สรุปทำไมถึงยังไม่สรุปล่ะ
ยังไม่แล้ว
ยังไม่แล้ว
อีก20 ไร่ ไม่ไข่ไม่ตัวนี้
อยู่คลองสาม 20 ไร่
มีอยู่
เลยอีก20 ไร่
ก็ประมาณ60 ไร่
ไม่ใช่ เกือบร้อยมั้ง
ถึงเหรอ
กองกระทรายก็28คลองสามก็24คือตรงทุ่งนี่ก็อีกก็20รัฐบาลอีกก็ประมาณไม่ใช่เกือบ20อันนี้ ถึงไหมประมาณ15 16เนาะ
สรุปแล้วก็เกือบร้อย
กลัว
กลัว โอ้ยจะเอากลัวมานั่นเลย
กลัวไงดอกบรีกับ14อ่ะ
ตรงนี้อีกแหละของยายลำไย
ก็อีก 8 ไร่
8 22
ไม่ดีกว่าหรอก
เอ้าทำไมในหวานของยายลำไยแกเท่าเหรอ
ทำไมแกทำเท่าใช้ป่าน
เท่า
เอาแล้ว
ไหนแก ใช้ป่านไหนแก
ท้ายปันให้แกอ๋อคือ ท้ายปันแล้ว
ใช้ป่านฮะแต่ใส่มะกอกแล้วเนี่ย
ก็เลยนี่
แกใครคนต้มยังไม่ได้ต้มแกใส่หัวกระเทียมอะไรนี่
อะไร มะกอก อ๋อกระเทียมดอง
ต้มเองก็ยังถามเพาะเนาะโอ้จริงๆเลยคนเรา อันนี้ก็ กินเมี่ยงปูอัดกับมากินข้าวเดี๋ยวจะพักหนึ่งก็ตักข้าวกินนะคะทุกคน
แม่ไม่กินข้าว
แม่ไม่กินข้าว
นะ
ไปแย่งปลา
ขอปลาปลานี่ก่อนงามๆปลาลำพองอย่างสวยเลย
ทำทั่ว
ไปหวานซาไข่
ปลาเนื้ออ่อนอยู่กองพระทรายไงหนู แม่
เดี๋ยวก้าววานเขาแล้วจะไปสูบสะจับปลาจากวัน
สูบปลาไข่
น้ำไหนจอย
น้ำยังลงมาเลยปิดไว้
สูบอะ
อันนี้ต้องสูบเอาปลานะเพราะว่ามันพอได้ย่าง
ซาไข่
ถ้าย่าง
สะใหญ่
โอ้ไปสูบซาใหญ่ทำไม
น้ำมันจะลงก่อนนี่หนูปลามจะออก ที่ได้
พอได้ย่างย่างน้ำปลาผง
อย่างทำปลาผง ขมอะนะ
ผมดอกเมียมันหนูย่างอร่อยจน
<laughs>
อีตอนนี้อร่อยหมดอีนุ้ย
หนากล้อง
อีตอนนั้นพี่ อีตอนนั้น อร่อยหมดเลย
น้ำต้มอร่อยเลยล่ะไอ้ย่าง นี่ยังแต่ทำแต่เย็นไปย่าง
แต่ว่าไปที่ย่างให้
รอ
ทำหมดเลยปลาสดๆน่ะถ้ามันตายไม่อร่อยถ้าต้มสดๆน่ะคือเอง โอ้โอ้โอ้
น่ะปลาลำพอง เขาไม่มีอะไรมากครับทุกคนมีแค่นี้
อร่อย
เหลือ
แค่นี้แหละ
แต่สองสามคำอิ่มละ
อะไรสองสามคำแม่กินหลายคำแล้ว
สามคำแล้วหนังอิงเล่นยังวะไอ้หนู
เล่นแล้วแต่ไม่เปิดให้ดูดอก
เอาโทรศัพท์แม่มาเปิดดึงแม่เปิดมันเป็นนั่นตอนนั่นตอนว่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ไลฟ์สดเนาะ
น่าทำไงเราไลฟ์สดแม่ทำไม่เป็นไง
ต้องดูเองต้องดูในเฟซอ่ะคลิปนี้ปิดแค่นี้แหละคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
พวกเอาโทรศัพท์ใหม่